สาขาวิชารัฐศาสตร์ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษา การเรียนการสอนแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มุ่งเน้นการสร้างนักวิชาชีพทางรัฐศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ มุ่งเน้นการสร้างการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ทางรัฐศาสตร์ การเมืองการปกครองทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต เปิดรับ สอง กลุ่มวิชา คือกลุ่มวิชาการเมืองการปกครอง และกลุ่มวิชาการเมืองการปกครองท้องถิ่น สามารถเลือกเรียนได้ทั้งแผนก คือทำวิทยานิพนธ์ และแผนขอที่เน้นการค้นคว้าอิสระ นอกจากนี้สาขาวิชารัฐศาสตร์ของเรายังมีการเปิดรับสมัครนักศึกษาในระดับปริญญาเอก หลักสูตรรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มุ่งเน้นการสร้างนักวิชาชีพทางรัฐศาสตร์ ที่สามารถพัฒนาองค์ความรู้ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติได้ ด้วยระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถทำงานไปด้วยได้ ขอเชิญนะคะ นักศึกษาที่มีความสนใจนะคะ ในการที่จะมีวิชาชีพทางรัฐศาสตร์นะคะ มาสมัครเรียนระดับบัณฑิตศึกษากับสาขาวิชารัฐศาสตร์ของเราค่ะ เรียนทางไกลระดับบัณฑิตศึกษาอย่างมีคุณภาพกับสาขาวิชารัฐศาสตร์มสธ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ค่ะ